สวัสดีครับผมอาจารย์ซุป LED นะครับ ค้นหาผมได้ทุกช่องทางออนไลน์ search คำว่าอาจารย์ซุป LED นะครับ คลิปนี้จะมาอธิบายสั้นๆว่า ถ้าเราอยากจะคุยเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟ LED ในเฟอร์นิเจอร์ High-End ครบวงจรครับ ผมจะมี 3 ลิงก์ส่งให้ทุกท่านนะครับ และจะปักหมุดไว้บนห้องไลน์ที่เราคุยกันนะครับ โดย 3 ลิงก์นี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ลิงก์แรกครับแคตตาล็อกเมื่อคุณได้คลิกลิงก์นี้เข้าไปนะครับ คุณก็จะได้เห็นไฟล์ตัวนี้ครับนะครับ อันดับแรกเลยคือแคตตาล็อกคุณจะสามารถเข้าไปดูแคตตาล็อกสินค้าของ FurnitureLighting ได้ครบถ้วนครับ มีเกือบประมาณ 80 หน้านะครับ ลองเข้าไปดูครับ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหน capture หน้าจอมาคุยกับผมได้นะครับ โอเคนะครับ อันที่ 2 ครับ เมื่อคุณดูแคตตาล็อกเรียบร้อยแล้ว คุณคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่ 2 ครับ เมื่อคุณคลิกเข้าไปนะครับ คุณก็จะเจอ price list หน้าตาแบบนี้ครับ มีอยู่ประมาณ 20 หน้า ก็จะมีราคาครบถ้วน ทุกหัวข้อทุกสินค้า เช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายครับ ถ้าคุณอยากจะดูรายละเอียดข้อมูลในแต่ละสินค้า ก็มีหลาย ๆ สินค้าครับที่ผมได้มีการรีวิวลงใน YouTube ของผมเองครับ เมื่อคลิกเข้าไปในลิงก์ที่ 3 ครับ คุณจะเข้าไปเจอในส่วนของ YouTube ของผมเองครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อคุณเข้ามานะครับ ณ ปัจจุบันจะมีมากถึง EP 174 นะครับ อยากให้คุณเข้าไปดู
สวัสดีครับทุกคนครับและ
เริ่มตั้งแต่นะครับ เริ่มตั้งแต่ฟังดีๆนะครับ ก็คือ 139 ขึ้นมานะครับ 139 ขึ้นมานะครับนี่ครับ 139 เริ่มตั้งแต่การรีวิวไฟพร้อมรางขึ้นมาจนถึง EP ณ ปัจจุบัน 174 แล้วนะครับ นี่คือ 3 ลิงก์นะครับ ย้ำนี่คือ 3 ลิงก์ที่คุณสามารถคุยกับผมแล้วเลือกใช้อุปกรณ์ไฟ LED ในเฟอร์นิเจอร์ High-End ครบวงจรได้ทันที แล้วไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนสอบถามผมได้ทุกช่องทางขอบคุณครับ